สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสลับเช้านอนดึก ถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับ ผมก็มีหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ จะมาสปอยให้ฟังกันเช่นเคย โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Pushpa The Rise ซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าภาษาเตลูกูในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เขียนและกำกับโดยสุกุมาร ออกฉายครั้งแรกในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทุนสร้างของหนังเรื่องนี้ราวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ล้านบาท และสามารถทำเงินไปได้ราวๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท นักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ก็คืออัลลูอาราจัน รับบทเป็นพุสปา ชายหนุ่มสุดเซอร์ที่มีความฉลาดเป็นกรด รัชมีกามันดานา รับบทเป็นศิวลี สาวขายนมที่พุสปาตกหลุมรัก โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คือ พุสปา ชายหนุ่มสุดเซอร์บ้านจนที่ทำงานลักลอบตัดต้นไม้ผิดกฎหมาย ซึ่งเขาทำงานได้โดดเด่นจนได้รับหน้าที่ให้เป็นคนดูแลการขนส่งไม้เถื่อนทั้งหมดจากตระกูลมาเฟีย ซึ่งลึกๆแล้วพุสปาต้องการจะขึ้นเป็นผู้นำมาเฟียที่ยิ่งใหญ่ พุสปาจะสามารถทำสิ่งที่เขาต้องการได้หรือไม่ ก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันเน่ น่าดูใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าว่าใครสนใจอยากจะรับชมหนังเรื่องนี้แบบตัวเต็มๆแล้วล่ะก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ Prime Video เลยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับผมเปิดเรื่องมานะครับ หนังมันก็จะเล่าถึงเรื่องเครื่องดนตรีที่ถูกสร้างมาจากไม้ชนิดพิเศษที่มีมูลค่าสูง ซึ่งไม้เหล่านี้ถูกลักลอบเข้ามาในประเทศจีนทางทะเล ซึ่งสถานที่ที่ผลิตไม้เหล่านี้นั้นมาจากประเทศอินเดีย ก่อนที่หนังจะตัดไปที่รถบรรทุกคันหนึ่งที่ได้ขับหนีตำรวจอยู่ ซึ่งพวกตำรวจก็ได้ดักรถไว้ได้ และก็พยายามที่จะลากคนบนรถออกมา แต่ก็ถูกกระชากออกไปซะปลิว ก่อนที่พุสปาจะเดินลงมา และก็กล่าวทักทายพวกตำรวจ ซึ่งพวกตำรวจก็มากระชากคอจะจับกุมตัวเขา พุสปาเลยเปิดฉากกระทืบพวกตำรวจสลาบคาบ จับทุบไปอย่างแรง ตบซะหงายท้อง ศอกซะปลิว ซึ่งสุดท้ายเขาก็ถูกจับกุมตัวไปได้ แต่พวกตำรวจก็ปล่อยตัวเขาไป เพราะพวกพุสปาได้ให้เงินสินบนกับพวกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตัดไปที่โรงงาน ระหว่างที่เขากำลังนั่งกินชาอยู่ เจ้าของโรงงานก็ได้เข้ามาตรวจสอบงาน ซึ่งเขาก็ไม่พอใจที่พุสปานั่งไขว่ห้างไม่ให้เกียรติเขา หัวหน้าของพุสปาเลยมาบอกว่าทำไมถึงมานั่งแบบนี้ทำไมถึงไม่แสดงความเคารพกับเจ้านายบ้าง ถ้าพุสปาอยากทำงานที่นี่ต่อ ก็ควรปรับปรุงนิสัยตัวเองซะ พุสปาเลยบอกกลับไปว่านี่คือขาของเขา เขาจะทำอะไรก็ได้ เจ้านายจ้างเขาให้มาทำงาน ไม่ใช่ให้เขามาให้เกียรติ ก่อนที่พุสปาจะขอเงินค่าแรงและลาออกจากที่นี่ ทำเอาคิสวาลูกน้องของเจ้าของโรงงานศรัทธาในความหล่อเท่ของพุสปามากๆ ตัดสินใจลาออกไปเป็นลูกน้องของพุสปาเลย ตัดไปที่บ้านของพุสปา ระหว่างที่เขากำลังนอนอยู่ เจ้าหนี้ก็ได้มาทวงเงินแม่ของพุสปา ซึ่งเธอก็บอกกับเจ้าหนี้ว่าตอนนี้เธอไม่มีเงิน แต่เดี๋ยวเดือนหน้าเธอจะหาเงินมาให้ได้ เพราะตอนนี้พุสปาได้งานทำแล้ว แต่ไอ้เจ้าหนี้ก็ด่าประจานแม่ของพุสปาต่อหน้าทุกคน ว่าเธอไม่มีเงินจ่ายหนี้ และก็บอกอีกว่าพุสปามันไม่มีงานทำเพราะมันไปทำที่ไหนก็ลาออกตลอด แม่ของพุสปาเนี่ยก็เลยถามพุสปาว่าทำไมถึงไม่หางานดีๆทำถ้าเขาไม่ทำงาน ครอบครัวจะเอาเงินจากไหนมาใช้จ่าย แต่พุสปาเนี่ยก็ทำเป็นหูทวนลม ก่อนที่จะเอาควายของแม่ไปขาย และนำเงินมาใช้หนี้ให้ ซึ่งก่อนที่เจ้าหนี้จะไป พุสปาก็บอกกับเจ้าหนี้ว่าเจ้าหนี้จะต้องไปบอกกับทุกคนที่เห็นเหตุการณ์เมื่อวันก่อนว่าครอบครัวเขาได้ใช้หนี้หมดแล้ว ซึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์เมื่อวันนั้นก็มีประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคน แต่ไอ้เจ้าหนี้ก็บ่ายเบี่ยงจะไม่ไป เลยถูกพุสปาโบกเข้าให้และก็ลากตัวพาไปตามบ้านแต่ละหลัง ต่อมาระหว่างที่พุสปากำลังนั่งดูดบุหรี่อยู่ ก็มีคนมาชวนให้ไปทำงานที่ได้เงินหลักพัน พุสปาเลยตีเนียนขึ้นรถไปกับฝูงชนด้วย รถก็ได้ขับเดินทางเข้าไปในป่า ซึ่งพวกเขาก็เดินทางเข้าไปในป่าลึกทำพิธีบวงสรวงก่อนที่จะตัดไม้กัน แต่ระหว่างที่กำลังตัดไม้กันอยู่ ไอคนสอดแนมที่เห็นรถตำรวจก็ได้ส่งสัญญาณให้พวกที่ตัดไม้รู้ พวกคนตัดไม้เลยรีบวิ่งวงแตกทิ้งไม้หนีกันใหญ่ แต่พุสปาเนี่ยก็ได้ห้ามไว้ บอกกับพวกคนตัดไม้ว่าจะหนีไปทำไม พวกเขาตัดไม้กันแทบตาย แต่ดันจะทิ้งไม้ไว้ให้พวกตำรวจเนี่ยนะ ตอนนี้เขาคิดแผนการเด็ดๆขึ้นมาได้แล้ว ก่อนที่สารวัตรโกวินจะบุกเข้ามา ซึ่งพวกคนตัดไม้ก็ทำเป็นนั่งคุยกัน บอกกับพวกตำรวจว่าพวกเขาพาแกะมาหากินในป่าเฉยๆ ซึ่งตำรวจก็เห็นพุสปากำลังลับขวานอยู่ เลยถามว่าเอาขวานมาทำอะไร พุสปาเลยตอแหลไป ว่าเขาพกขวานมาฆ่าเสือที่จะมากินแกะ ก่อนที่พุสปาจะพูดจากวนตีนสารวัตรทำเอาสารวัตรนี่ของขึ้นเอาปืนจ่อหัวพุสปาเลย พุสปาเลยบอกว่าคุณสามารถยิงกระสุนได้ครั้งนั้นหนึ่งนัด แต่เขาสามารถขว้างขวานหกสิบขวานได้ภายในครั้งเดียว ฉะนั้นอย่าลนหาเรื่องเลยดีกว่า ซึ่งพวกตำรวจเนี่ยก็มีคนน้อยกว่ามากๆ เลยทำให้พวกเขาต้องถอยกลับไปก่อน หลังจากที่ตำรวจไปแล้ว พุสปาก็ได้ตัดเชือกให้ไม้ทั้งหมดที่แขวนไว้บนต้นไม้ตกลงมา ก่อนที่เขาจะร้องเพลงเต้นกับเหล่าพี่ๆนักตัดไม้ หลังจากนั้นพวกพุสปาก็ได้เริ่มต้นทำงาน ตัดไม้ขนไม้นำไปส่งให้กับรถบรรทุก ซึ่งระหว่างที่พุสปากำลังล้างมือล้างเท้าอยู่ คิซาวาก็มาบอกกับพุสปาว่าเขาจะขอติดตามพุสปาไปด้วย เพราะเขาเชื่อว่าในอนาคตพุสปาจะต้องกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากแน่ๆ ซึ่งระหว่างนั้นเอง พวกตำรวจก็ได้ยกทัพบุกเข้ามาจะจับกุมตัวพวกคนตัดไม้ แต่พุสปาก็ไม่มีท่าทีที่จะหวาดกลัวปาหินใส่พวกตำรวจทำให้คนตัดไม้ฮึดสู้ช่วยกันขว้างหินใส่ ก่อนที่จะเกิดเหตุปะทะชุลมุนกัน พุสปาเลยใช้จังหวะนั้นขับรถบรรทุกไม้หนีออกไป ซึ่งพวกตำรวจเนี่ยก็ไม่ยอม ขับรถตามพุสปาไปด้วย แต่พอละสายตารถที่พุสปาขับได้หายไปเหลือเพียงแค่ตัวเขา พวกตำรวจเนี่ยก็เลยจับกุมและก็ทรมานพุสปาอย่างหนัก เพื่อให้พุสปาบอกว่ารถบรรทุกได้หายไปไหนแล้ว แต่พุสปาเนี่ยก็ไม่ยอมบอก แถมยังกวนตีนกลับด้วย บอกว่าขอน้ำดื่มหน่อย แต่พอตำรวจเอาน้ำมาให้ พุสปาเนี่ยก็บอกให้ตำรวจเอาน้ำให้คนที่ตีเขาซะ เพราะดูเหมือนว่าคนตีจะไม่ไหวแล้วทำเอาสารวัตรนี่ของขึ้นเลย กระทืบตีพุสปารัวๆแต่พุสปาเนี่ยก็แต่หัวเราะไม่มีท่าที่จะยอมบอกอะไรเลย ก่อนที่จะมีตำรวจนายหนึ่งมาชวนคุยดีๆ และก็ถามชื่อจริงของพุสปา ถามชื่อพ่อพุสปา และก็จี้ปมครอบครัวของ Pushpa ไปเรื่อยๆทำเอา Pushpa นี่น่าเสียเลยเพราะว่าตอนเด็กๆแม่ของเขาได้เป็นเมียน้อยของครอบครัวที่มีฐานะซึ่งลูกหลานของครอบครัวนั้นก็ไม่ยอมรับในตัวของ Pushpa และแม่ไม่ให้ Pushpa เจอกับพ่อและก็ไม่ให้ Pushpa ใช้นามสกุลเดียวกันกับครอบครัวของเขาทำให้ Pushpa ไม่มีนามสกุลใช้ชื่อ Pushpa อย่างนั้นเลยมาต่อมาระหว่างที่ Pushpa ได้ออกมาจากคุกระหว่างที่เขากำลังสั่งอาหารอยู่แก๊งของเรนดี้ก็ได้ขับรถมาซึ่งพวกมันเป็นแก๊งอีกแก๊งหนึ่งที่มีอิทธิพลของที่นี่คนที่หนึ่งก็คือจาลีซึ่งเขาเป็นคนขี้เงี่ยนชอบมั่วกับสาวๆเวลาผู้หญิงคนไหนจะแต่งงานก่อนวันแต่งงานผู้หญิงคนนั้นจะต้องนอนกับเขาก่อนถึงจะได้แต่งงานได้คนที่สองก็คือจักกาซึ่งจักกาก็เปรียบเสมือนกับหัวสมองของแก๊งเขามีหน้าที่ดูแลธุรกิจทั้งหมดและคนสุดท้ายพี่ชายคนโตเขาก็คือคอนดาซึ่งคอนดาเนี่ยเป็นคนที่โหดเหี้ยมเน้นใช้กำลังมากกว่าสมองปาระเบิดใส่ศัตรูจนแขนตัวเองขาดซึ่งพวกเรดดี้ได้มาถาม Pushpa ว่ารถบรรทุกไม้ได้หายไปไหนแล้ว Pushpa เนี่ยก็ได้บอกว่าเขาต้องการเงินห้าแสนรูปีถึงจะยอมบอกที่ซ่อนของรถบรรทุกคันนั้นซึ่งจักกาก็ตกลงจ่ายเงินตามที่ Pushpa ต้องการซึ่ง Pushpa ก็จะพาไปยังสถานที่ซ่อนรถบรรทุกแต่ก่อนจะไป Pushpa ได้ขอให้พวกจักกาประกันตัวเขาก่อนเขาจะได้พาไปที่ซ่อนได้ทำเอาจารีนี่โมโหเลยที่ Pushpa ชอบเล่นลิ้นไปเรื่อยขู่ Pushpa ว่าจะฆ่าและก็ฝัง Pushpa ซะแต่ Pushpa ก็บอกว่าถ้าฆ่าเขาและใครจะเป็นคนบอกที่ซ่อนของล่ะต่อมาหลังจากที่ Pushpa ถูกประกันตัวออกมาแล้วเขาก็ได้พาไปยังสถานที่ซ่อนซึ่งที่ซ่อนของรถนั้นคือในบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่ Pushpa ได้ขับรถไปทิ้งไว้หลังจากที่กู้รถคันนั้นออกมาได้แล้วพวกจักกาก็ได้เงินห้าแสนไปตามสัญญาซึ่งพอ Pushpa จะขอติดรถจารีเข้าหมู่บ้านจารีก็ได้บอกว่าเขาไม่นิยมให้ใครมาซ้อนรถไปกับเขาก่อนที่จารีจะให้เงินยี่สิบรูปีให้ Pushpa ขึ้นรถลากกลับบ้านไปเอง Pushpa เลยตัดสินใจที่จะซื้อรถขับเป็นของตัวเองซะเลยวันต่อมา Pushpa ก็ได้ซื้อรถตู้คันสีแดงขับไปอวดแม่แล้วก็พาแม่ขึ้นรถไป drift รถขิงโชว์ที่หน้าบ้านของตระกูลฝั่งพ่อทำเอาพวกคนในบ้านนี่แปลกใจมากๆที่พวก Pushpa ไปหาเงินมาจากไหนมาซื้อรถคันใหม่ก่อนที่ Pushpa จะขับรถไปที่บ้านของตระกูลเรนดี้ซึ่งตอนนั้นคอนดากำลังกระทืบลูกน้องที่ทำงานไม่สำเร็จซึ่งคนอื่นๆก็บอกว่าพวกตำรวจมันดักเส้นทางที่พวกเขาเดินทางตลอด Pushpa ก็พูดในที่ประชุมขึ้นมาว่าคุณไม่สามารถที่จะพูดว่าเพลงไม่ดีได้เมื่อคุณไม่ได้เป็นคนเต้นจารีเลยถามว่าแกมีสิทธิ์อะไรที่จะพูดในที่ประชุมก่อนที่จะไล่ให้ Pushpa ออกไปแต่จักกาก็ห้ามไว้และบอกกับคอนดาว่า Pushpa เป็นคนที่ซ่อนของให้พวกเขาและเรียกเก็บเงินจากพวกเขาห้าแสน Pushpa ก็ได้บอกว่าห้าแสนไม่ใช่ค่าซ่อนสินค้าแต่เป็นค่าปกป้องไม่ให้พวกเรนดี้ติดคุกต่างหากก่อนที่ Pushpa จะบอกวิธีส่งสินค้าให้นักเรียนด้วยวิธีต่างๆให้ทุกคนฟังทำให้คอนดาเกิดถูกใจในความฉลาดของ Pushpa ขึ้นมาและสั่งให้ลูกน้องทำตามที่ Pushpa บอกซึ่งแผนการแรกเขาได้ขนไม้โดยใช้รถขนนมเป็นของบังหน้าทำให้พวกตำรวจไม่สามารถตรวจสอบเจอได้ซึ่งงานแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีคอนดาเลยมอบหมายหน้าที่ให้ Pushpa เป็นคนดูแลงานขนส่งและให้จักกาเป็นคนคอยช่วยเหลือ ซึ่งคราวนี้พุสปาได้ขอเงินแค่สี่แสนรูปีต่อรถคันหนึ่งเท่านั้น ซึ่งคิสวาก็ถามพุสปาว่าทำไมถึงไม่เอาห้าแสนเหมือนเดิม เสียไปตั้งหนึ่งแสนฟรีๆ พุสปาเนี่ยก็ได้บอกว่าถ้าเรารับห้าแสนเต็มๆ พวกเราก็จะกลายเป็นคนรับใช้ของพวกมัน เขาต้องการที่จะเท่าเทียมและอยู่ในระดับเดียวกันกับพวกมัน ต่อมาหลังจากที่พุสปามาถึงหมู่บ้านก็มีฝูงชนกำลังยืนแหงนมองบนท้องฟ้า ซึ่งพุสปาเนี่ยก็งงว่าพวกชาวบ้านมายืนมองอะไรกัน คนลุงเนี่ยก็บอกว่าพวกชาวบ้านยืนรอฟังเสียงนกกระจอก เพราะว่าสาวขายนมบอกว่าเธอจะไม่ขายนมจนกว่าจะได้ยินเสียงนกกระจอกก่อน พุสปาเนี่ยก็บ่นว่าไร้สาระสาวคนไหนกันที่ติงตองขนาดนี้ ระหว่างนั้นเองนกกระจอกก็ได้ร้องออกมา หญิงสาวขายนมก็ได้เริ่มขายนมให้กับชาวบ้าน ซึ่งพอพุสปาได้เห็นเธอครั้งแรกเนี่ยก็เกิดตกหลุมรักเธอขึ้นมา เดินร้องเพลงโยกย้ายส่ายไหล่คอยมองเธออยู่ห่างๆด้วยความหลงไหล ต่อมาระหว่างที่ลูกน้องของเรนดี้กำลังขนไม้อยู่ ซึ่งคราวนี้สารวัตรก็ตรวจสอบได้ว่าพวกมันได้ขนไม้มา พวกตำรวจเนี่ยก็เลยจับกุมตัวคนส่งของทันที และก็กระทืบไอ้คนส่งของ ซึ่งคนส่งของเนี่ยก็ยอมปริปากบอก บอกว่าพุสปาเป็นคนคิดแผนนี้ทั้งหมด ในคืนนั้นระหว่างที่ซิวาลีกำลังเดินเล่นกับเพื่อนๆของเธออยู่ คิซาวาเนี่ยก็ได้มาจ้างเธอ ให้เธอมองพุสปา ส่งสายตา และยิ้มให้กับเขาในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเพื่อนๆของซิวาลีเนี่ยก็ได้เซาซีให้เธอรับงานซะ ซึ่งระหว่างนั้นเองเธอก็ไม่รู้เลยว่าจาลีกำลังเล็งเธออยู่ เช้าวันต่อมาระหว่างที่พุสปากำลังยืนกินอาหารอยู่ซิวาลีเนี่ยเธอก็ได้มายิ้ม ส่งสายตาให้เขาปิ๊งปิ๊งทำเอาพุสปาเนี่ยดีใจมากๆที่เธอเนี่ยสนใจในตัวเขา และก็รีบตรงไปคุยด้วย ถามเธอว่าทำไมเธอถึงยิ้มให้เขา เธอชอบเขาหรือเปล่า ซึ่งซิวาลีก็บอกว่าที่เธอทำก็เพื่อเงินเท่านั้น คิสวาได้จ้างให้เธอยิ้มให้เขาทำเอาพุสปาเนี่ย fail มากๆ ไปถามคิสวาว่าไปจ้างเธอเท่าไหร่ คิสวาเนี่ยก็บอกว่าเขาจ้างไปพันหนึ่งทำเอาพุสปานี่ตกใจเลยที่ยอมจ่ายพันหนึ่งเพื่อแค่ยิ้มเนี่ยนะ ก่อนที่พุสปาจะบอกกับคิสวาว่าเขาจะจ่ายเธอห้าพันเลยแลกกับที่เธอจะต้องมาจูบเขา วันต่อมาคอนดาก็ได้มาคุยกับซิดนู ซึ่งซินูเป็นหัวหน้าองค์กรลักลอบขนของไม้ทุกต้น พวกเขาจะเป็นคนนำขึ้นเรือและก็ส่งออกไปต่างประเทศ ซึ่งถ้าหากว่าใครเบี้ยวหรือผิดข้อตกลง ก็จะถูกกำจัดอย่างไร้ปราณี ซึ่งพวกซุนนีต้องการที่จะย้ายสถานที่เก็บไม้ไว้ที่อื่น เพราะถ้าไว้ที่นี่ตำรวจอาจจะมาค้นเจอได้ ซึ่งคอนดาเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะเขามีพุสปาที่คอยดูแลเรื่องไม้อยู่ ก่อนที่พุสปาจะเดินดูดบุหรี่เข้ามาแบบหล่อเท่ แถมยังมาจูบบุหรี่ให้กับซุนีอย่างไม่เกรงกลัว ทำเอาซุนีนี่เหม็นขี้หน้าพุสปาสุดๆ และก็ขับรถออกไป ต่อมาพุสปาก็ได้ไปรอซิวลีมาจูบเขาตามที่นัดไว้ แต่สุดท้ายเธอก็ไม่กล้าจูบพุสปา เพราะเธออยากจะเก็บจูบแรกไว้ให้สามีในอนาคตของเธอเท่านั้น ทำเอาพุสปานี่เซ็งเลย ตัดไปที่โกดัง พุสปาก็ได้มาตรวจสอบงาน เพราะไม่มีการส่งของสต็อกออกไปเลย พอเขาเข้ามาข้างในโกดัง ก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกจารีข่มขืนขังไว้อยู่ พุสปาเลยถอดเสื้อคลุมให้เธอ และก็ให้คิสวาพาตัวเธอกลับบ้าน แต่หลังจากนั้นจารีก็โมโหมากๆที่พุสปาปล่อยตัวเธอไป พุสปาเนี่ยก็ได้ถามว่าทำไมถึงไม่ยอมส่งสต็อกและที่นี่คือโกดังเก็บไม้ไม่ใช่ซ่องโสเพณีซึ่งจารีเนี่ยมันก็แวดแวดบอกว่าพุสปาเนี่ยมีเสียอะไรมาถามเขาซึ่งระหว่างนั้นเองคอนดาก็ได้โทรมาพอดีแต่จะให้คุยดีๆก็ไม่ได้นะเพราะพี่จารีของเราเนี่ยไล่เตะและก็กระทืบพุสปาใหญ่เลยแต่พุสปาเราเนี่ยกลับไม่สนใจยังคุยโทรศัพท์ต่อซึ่งคอนดาได้มาแจ้งข่าวด่วนว่าตอนนี้พวกตำรวจได้ข้อมูลของโกดังแล้วและกำลังจะมุ่งหน้าไปหาพวกพุสปาซึ่งพุสปาเนี่ยก็ได้รีบเอาเงินให้คิสวาให้คิสวาขับมอเตอร์ไซค์ไปที่เขื่อนก่อนที่เขาจะสั่งให้คนตัดไม้รีบจัดการกับพวกไม้ซะก่อนที่ตำรวจจะมาโดยที่เขาได้ทำลายหลักฐานด้วยการตัดเชือกให้ไม้ไหลไปตามกระแสน้ำซึ่งน้ำมันก็ได้ไหลไปเรื่อยๆจนไปถึงเขื่อนซึ่งคิสวาที่มาถึงเขื่อนก็ได้เอาเงินติดสินบนเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่ปิดประตูเขื่อนซะเพื่อไม่ให้ไม้ไหลลงไปตัดไปที่โกดังพอพวกตำรวจมาถึงก็ไม่พบกับหลักฐานอะไรทำให้พวกเขาไม่สามารถเอาผิดพุสปาได้ทำเอาสารวัตรนี่โมโหมากๆที่แพ้พุสปาอีกแล้วในคืนนั้นซูนีก็ได้จัดปาร์ตี้อย่างใหญ่โตหลังจากที่ได้ขายไม้ล็อตใหญ่ไปซึ่งระหว่างนั้นเองพุสปาก็ได้ยินลูกน้องของซูนีคุยกันว่าพวกเรดดี้มันโง่พวกเขาได้ซื้อไม้ต่อจากพวกเรดดี้ในราคาเพียงแค่ยี่สิบห้าแสนรูปีแต่พวกเขาสามารถขายออกนอกได้ในราคาสองล้านรูปีพุสปาเลยเอาเรื่องนี้ไปฟ้องคอนด้าว่าพวกเขาโดนโกงซึ่งคอนด้าเองก็สงสัยในเรื่องนี้มานานแล้วด้วยเช่นกันพุสปาเลยบอกให้คอนด้าเข้าไปถามซูนีตรงๆเลยเพราะพวกเขาทำงานกันอย่างหนักส่วนไอซูนีนางสบายใจเฉิบรอรับตังค์อย่างเดียวมันเป็นอะไรที่ไม่แฟร์มากๆซึ่งจักกาก็เตือนพุสปาว่าไอซูนีมันเป็นคนอันตรายอย่าไปลองของกับมันจะดีกว่าคอนดาเนี่ยก็ได้บอกให้พุสปาเป็นคนเข้าไปถามซะถ้าหากว่าพุสปาสามารถต่อรองให้ซูนีขึ้นอัตราค่าสินค้าได้เขาจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ของสินค้าให้พุสปา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่พุสปาก็ไม่เอาด้วยบอกให้คอนดาไปคุยเรื่องนี้เองเรื่องนี้พุสปาจะไม่ยุ่งซึ่งระหว่างนั้นเองคิซาวาก็ได้มาโม้กับพ่อของซิวาลีว่าพุสปาเป็นลูกของตระกูลโมลิตีและตอนนี้พุสปาได้เป็นมือขวาของคอนดาแล้วและเขาก็กำลังสนใจอยากจะแต่งงานกับซิวาลีซึ่งพอพ่อของซิวาลีรู้เช้าวันต่อมาเขาก็ได้จัดงานแต่งให้เลยทำเอาพุสปางงเลยที่จู่ๆจะได้แต่งงานซึ่งระหว่างที่งานแต่งกำลังดำเนินไปพี่ชายคนโตลูกเมียหลวงก็ได้เข้ามาก่อกวนในงานพูดจาดูถูกแม่ของพุสปาบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ไร้ยางอายไปเป็นเมียน้อยของชาวบ้านซึ่งพุสปาเนี่ยก็ของขึ้นจะลุกขึ้นไปซัดสักหน่อยแต่แม่ของเขาเนี่ยก็ได้ห้ามไว้จากนั้นไอพี่ชายเนี่ยก็พูดแฉต่อไปเรื่อยๆจนครอบครัวของฝั่งเจ้าสาวไม่พอใจจะยุติงานแต่งแต่คุณยายเนี่ยก็บอกให้ใจเย็นๆและพูดกับพี่ชายว่าถึงยังไงพวกเขาทั้งสองคนก็เป็นพี่น้องเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันวันนี้เป็นวันดีพวกเขาควรลืมความบาดหมางและร่วมยินดีด้วยกันซึ่งไอพี่ชายก็บอกว่าเขาเข้าใจ แต่เขาไม่มั่นใจว่า Pushpa เป็นลูกของพ่อเขาจริงๆหรือเปล่าพูดง่ายๆก็คือไอพี่ชายมันด่าแม่ของ Pushpa ว่าเป็นผู้หญิงสำส่อนนั่นเองเลยทำให้ Pushpa โมโหมากๆลุกขึ้นเข้าไปซัดกับพี่ชายจนชุลมุนซึ่งแม่ของเขาเนี่ยก็ได้มาห้ามเลยโดนลูกหลงล้มหัวฟาดพื้น Pushpa เนี่ยก็เลยรีบอุ้มพาแม่ไปโรงพยาบาลซึ่งระหว่างนั้นเองเขาก็นึกย้อนไปในเหตุการณ์ในอดีตว่าตอนที่พ่อของเขาได้ตายไปพวกเขาสองแม่ลูกยังไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ร่วมไว้อาลัยงานศพด้วยซ้ำและหลังจากที่พ่อตายพี่ชายคนโตก็ได้มายึดบ้านยึดทุกอย่างที่พ่อของเขาให้ Pushpa ไว้ทำให้ Pushpa และแม่ต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากต่อมา Pushpa ก็ได้ไปหาซุนีซึ่งตอนนี้ซุนีกำลังสั่งลูกน้องให้ทรมานคนคนหนึ่งอยู่ก่อนที่จะสั่งให้มือขวาฆ่าทิ้งซึ่ง Pushpa ก็มาขอทำข้อตกลงใหม่กับซุนีโดยซุนีจะต้องให้เงินพวกเขาหนึ่งล้านต่อรถหนึ่งคันซึ่งถ้าหากว่าซุนีไม่ตกลงพวกเขาจะไม่ขายไม้ให้กับซุนีและจะขับรถไปส่งที่ท่าเรือเจนไนเองเลยไอ้มือขวาเนี่ยก็เลยบอกกับ Pushpa ว่ากล้าได้ยังไงจะมาขอต่อรองกับพวกเขาคนที่พวกเขาฆ่าไปเมื่อกี้ก็เป็นคนที่มาต่อราคาขอขึ้นราคาเป็นห้าแสนแล้วตอนนี้ Pushpa ยังกล้ามาขอเงินหนึ่งล้านอีกหรอซึ่ง Pushpa ก็ไม่มีท่าที่จะเกรงกลัวใส่แว่นเดินแบบหล่อเท่ยืนคุยโทรศัพท์หน้าตาเฉยไอ้ลูกน้องของซูนีเนี่ยก็จะกระทืบ Pushpa แต่ก็โดน Pushpa จัดการซักกระจุยคว่ำเรียงตัวเลยยิงปืนใส่เสาบ้านจนหลังคาถล่มลงมาหลังจากที่ Pushpa จัดการพวกมันเสร็จเขาก็ได้เดินออกไปแบบหล่อเท่ในคืนนั้น Pushpa ก็ได้ไปที่ท่าเรือเพื่อมาขอพบกับมูรุกันซึ่งลูกน้องของมูรุกันเนี่ยก็บอกว่ามูรุกันไม่ว่างจะมาเจอด้วย Pushpa เลยฝากของไปให้มูรุกันซึ่งพอมูรุกันได้เห็นว่ามันคือไม้ชนิดพิเศษที่หายากมากๆเลยทำให้มูรุกันสนใจอยากจะร่วมธุรกิจกับ Pushpa แต่พอมูรุกันรู้ว่าตอนนี้ Pushpa กำลังล้ำเส้นซุนีอยู่เลยไม่กล้ารับไม้จาก Pushpa และก็เตือน Pushpa ว่าซุนีเป็นคนที่อันตรายมากๆแต่ Pushpa เนี่ยก็ไม่กลัวบอกว่าเขาเป็นคนของคอนดาทำให้มูรุกันตกลงจะร่วมธุรกิจด้วยหลังจากนั้น Pushpa ก็ได้โทรศัพท์ไปหาคอนดาบอกว่าเขาได้ไปหามูรุกันเพื่อคุยเรื่องธุรกิจทำเอาคอนดาได้ตกใจลุกขึ้นเลยจักกาเนี่ยก็ได้ถามว่าใครอนุญาตให้ Pushpa ไปที่ท่าเรือแต่ Pushpa เนี่ยก็บอกว่าเขาต่อรองได้หนึ่งล้านห้าแสนต่อคันก่อนที่จะถามคอนดาว่าจะยอมขายซุนี สองแสนห้าหมื่น เหมือนเดิมหรือจะเสี่ยงมาขายให้กับมูรุกันในราคาหนึ่งล้านห้าแสนซึ่งคอนดาก็เห็นถึงนาทีทองเลยตกลงให้ Pushpa จัดการต่อไปตัดไปที่จารีพวกเขาก็จับได้แล้วว่าใครเป็นคนแจ้งตำรวจเมื่อคราวก่อนเลยได้ยิงทิ้งไปหนึ่งคนส่วนอีกคนก็ได้เป็นพ่อของซิวลีจารีเลยไว้ชีวิตเพราะลูกสาวของลุงแกสวยและเขาก็เอาคุณลุงเป็นข้อต่อรองบังคับให้คืนนี้ซิวลีต้องมาหาเขาเขาถึงจะไว้ชีวิตพ่อของเธอในคืนนั้นก่อนที่ซิวลีจะไปหาจารีเธอก็ได้แวะไปขอความช่วยเหลือจาก Pushpa ซึ่งตอนแรกพุสปาก็เหมือนจะไม่ช่วยนะเพราะคิดว่าเธอไม่ได้ชอบอะไรเขาแต่ซิวลีก็ได้กอดเขาและขอร้องให้เขาช่วยเธอเธออยากจะเก็บจูบแรกของเธอไว้ให้คนที่เธอคิดว่าเป็นสามีเท่านั้นและด้วยพลังอำนาจแห่งฮีก็ได้ทำให้พุสปาใจอ่อนยอมช่วยเธอบุกเข้าไปเตะจารีสักคว่ำและก็เตะไข่ไปหนึ่งทีจับใส่ Wall of Jericho และก็หักแขนจนจารีหมดสภาพซึ่งหลังจากที่พุสปาขับรถมาส่งซิวลีที่บ้านซิวลีเนี่ยเธอก็ยืนอยู่นิ่งๆไม่ยอมเข้าบ้านจนพุสปาถามว่ามีอะไรก่อนที่เธอจะจูบปากพุสปาและหนังก็ตัดไปที่ฉากร้องเพลงและเต้นกันตัดไปที่คอนดาพวกเขาก็ได้มาดูอาการของจารีซึ่งอาการของจารีก็หนักเอาเรื่องเลยตัดไปที่พวกพุสปาคิสวาเนี่ยก็กลัวมากๆคุยกับพุสปาเรื่องที่พวกเขากระทืบจารีไปถ้าหากว่าคอนด้ารู้พวกเขาต้องตายแน่ๆแต่ระหว่างนั้นเองคอนด้าก็ได้เข้ามาในห้องพอดีและก็มาถามถึงเรื่องไม้ที่ส่งไปที่ท่าเรือว่าเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะเดินออกไปกันคิสวาที่ระแวงมากๆกลัวว่าคอนดาจะได้ยินเลยทำการทดสอบบอกให้พุสปาพูดในห้องเดี๋ยวเขาจะลองออกไปฟังดูข้างนอกว่ามันได้ยินเสียงข้างในหรือเปล่าพอคิสวาออกไปก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรทำให้เขาโล่งอกมากๆแต่พุสปาเนี่ยก็บอกว่าเมื่อกี้เขาไม่ได้พูดอะไรทำเอาคิสวานี่ตึบเลยหลังจากนั้นพุสปาก็ได้ไปพลอดรักกับซิวลีก่อนที่เขาจะขับรถเดินทางไปกับคอนดาตัดไปที่คิสวาระหว่างที่เขากำลังนั่งนับเงินและฮัมเพลงไปสาวใช้ก็ได้เข้ามาและก็ร้องเพลงที่คิสวาฮัมออกมาทำให้คิสวาแปลกใจมากๆว่าเธอได้ยินเสียงร้องเพลงเขาด้วยหรอสาวใช้เนี่ยก็บอกว่าห้องนี้ไม่เก็บเสียงทุกคนเขาได้ยินหมดแหละว่าคุยอะไรกันทำให้คิสวารู้เลยว่าตอนนี้พุสปาซวยแล้วเลยรีบส่งข้อความไปเตือนพุสปาซึ่งระหว่างที่พุสปากำลังดูข้อความเขาก็ได้ถูกจับคลุมหัวและก็ถูกซ้อมอย่างหนักแต่ก่อนที่คอนด้าจะยิงพุสปาทิ้งระหว่างนั้นเองพวกของซูนีก็บุกเข้ามายิงคอนด้าตายไปและก็เปิดฉากยิงกันระหว่างสองแก๊งอย่างดุเดือดพุสปาเลยใช้จังหวะนี้วิ่งหนีตายด้วยเช่นกันแต่ถึงแม้จะถูกคลุมหัวอยู่พุสปาก็ยังสามารถต่อสู้จัดการพวกแก๊งซูนีได้อย่างสบายๆก่อนที่พุสปาจะวิ่งสไลด์หนอนใต้ต้นไม้เพื่อให้กิ่งไม้เกี่ยวผ้าคลุมออกและก็ไปแย่งปืนขู่ให้พวกซูนีแก้เชือดเขาซะตัดไปที่จักกาเฮียแกก็ถูกแก๊งของซูนีจับตัวไว้ได้ซึ่งก่อนที่พวกมันจะฆ่าจักกาพุสปาก็ได้ซิ่งมอเตอร์ไซค์เข้ามาชวนพวกซูนีสักกระจุยก่อนที่จะไล่ตบเตะเก๊กท่าแบบหล่อเท่และก็จับมือขวาของซูนีไว้ได้ซึ่งระหว่างที่ซูนีโทรมาพุสปาเนี่ยก็ได้รับสายซูนีเลยขอทำข้อตกลงว่าเขาจะยอมทำธุรกิจกับพุสปาแต่ขอให้พุสปาปล่อยตัวมือขวาของเขาไปแต่พุสปาเนี่ยก็ไม่เอาและก็ยิงมือขวาตายไปทำเอาซูนีนี่ช็อกเลยวันต่อมาที่บ้านของตระกูลเลนดี้พวกเขาก็ได้จัดงานศพให้กับคอนด้าซึ่งระหว่างนั้นเองซูนีก็ได้มาที่งานศพด้วยเพื่อมาขอศพมือขวาของเขาซึ่งเหล่าสมาชิกนักตัดไม้เนี่ยก็ได้มาหารือว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงต้องฆ่าแกงกันเองซูนีเนี่ยมันก็ได้บอกว่าพวกคอนด้ามันเริ่มเรื่องก่อนเอาไม้ไปขายตรงให้กับมูลกันที่ท่าเรือซึ่งท่านสมาชิกก็ได้ถามจักกาว่าทำไมถึงทำแบบนั้นพุสปาเลยเทเงินในกระเป๋าออกมาจำนวนสามสิบล้านรูปีทำให้ท่านสมาชิกถามว่าไปขายไม้ได้ค่าละเท่าไหร่ พุสปาเลยบอกว่าเขาขายได้คันละหนึ่งล้านห้าแสนรูปีทำให้ท่านสมาชิกรู้ความจริงว่าที่ผ่านมาซุนีโกงราคาค่าไม้พวกเขาโดยตลอดเลยพากันแบนไม่ส่งของให้ซุนีอีกแต่ใจพุสปาเป็นหัวหน้าองค์กรลักลอบขนของแทนทำให้คราวนี้พุสปาร่ำรวยขึ้นและกลายเป็นมาเฟียโดยสมบูรณ์แบบมีอำนาจอิทธิพลและก็ทำอะไรก็ได้ตัดไปที่ซุนีเขาก็ได้ถูกเมียของตัวเองเอาคัตเตอร์มาปาดคอเพราะซุนีเป็นต้นเหตุทำให้น้องชายของเธอต้องตายตัดไปที่สารวัตรโกวินด้วยความที่เขาไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่จับตัวคนร้ายลักลอบตัดไม้ได้เลยเขาเลยลาออกจากตำแหน่งสารวัตรไปประจำการที่เมืองอื่นแทนและที่เมืองนี้ก็ได้สารวัตรบันวามาปฏิบัติหน้าที่แทนซึ่งสารวัตรบันวาเนี่ยเป็นคนที่พิลึกและก็ดูโรคจิตมากๆแค่เฮียแกปรับเบาะนั่งไม่ได้ก็ถึงกับยิงคนทิ้งเลยต่อมาพุสปาก็ได้มาที่โรงพักเพื่อมาเยี่ยมสารวัตรคนใหม่โดยพุสปาเนี่ยแกก็เอาเงินสินบนมายัดให้แต่ไอสารวัตรเนี่ยมันก็ยังไม่พอใจกับจำนวนเงินที่ให้มาและก็พูดจี้ปมเรื่องพ่อของพุสปาแถมยังทำให้พุสปาต้องอับอายโดยการใส่กุญแจมือให้เขาและก็สั่งให้พุสปาขอร้องให้สารวัตรมาร่วมงานแต่งของเขาด้วยทำเอาพุสปาของเรานี่เสียศูนย์กันเลยทีเดียวซึ่งในคืนงานแต่งพุสปาก็ได้มานั่งดื่มเหล้ากับบันวาชวนคุยกันอย่างสนุกสนานก่อนที่จะเข้าสู่โหมดตึงเครียดพุสปาก็ได้ปืนมายิงมือตัวเองแล้วก็ประกาศศักดาว่าเลือดนี้เป็นเลือดที่พ่อของเขามอบให้มาและเขาคือทายาทตระกูลโมลิตีก่อนที่ทั้งสองคนจะถอดเสื้อผ้าออกมาอย่างเกเรไอเราตอนแรกก็นึกว่าจะบวกกันแต่ดันไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเฮียพุสปาเนี่ยแกก็ไปงานแต่งในสภาพนี้สภาพที่เมาแอแล้วก็ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยส่วนบันวาเขาก็ได้กลับมาที่โรงพักยิงหมาของตัวเองก่อนที่จะเอาเงินทั้งหมดที่พุสปาให้มามาเผาทิ้งซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนก็ได้ประกาศศึกกันแล้วเรียบร้อยเพื่อปูไปภาคสองและหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้เองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป แปดจุดศูนย์ คะแนนส่วนทางด้านเว็บ Rotten Tomato ก็ไม่ได้มีการโหวตคะแนนอะไรนะครับส่วนทางด้านมนุษย์ค้างคาวผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไปหกคะแนนครับผมซึ่งก็ถือได้ว่าหนังเรื่องนี้ก็สนุกใช้ได้เลยตัวเอกของเรื่องนี้คือหล่อเท่จัดๆมีความฉลาดมีความเล่ห์เหลี่ยมมากๆดูแล้วเนี่ยอยากจะไว้หนวดตามพระเอกเลย <laughs> ซึ่งก็ต้องรอติดตามนะครับว่าภาคสองจะดูเดือดขนาดไหนและถ้าหากว่าใครอยากจะรับชมหนังเรื่องนี้แบบตัวเต็มๆแล้วล่ะก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ Prime Video เลยนะครับ แต่ว่ามันมีแต่ซับอิงนะครับผมไม่เห็นซับไทยโอเคถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ